สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ มื้อนี้มาสรุปยอดการกรีดยางครับ วันที่ 3 มีนาคม 2567 ครับผม เก็บแล้วครับมื้อนี้ มื้อแลงนี่เก็บแล้วครับ ครับผม กรีดยางพาแล้งนะครับ มีดแรกครับผม กรีดยางพาแล้งมีดแรก เบิ่งเอาครับผม ตามคลิปมันละ บ่หลายดอก เอาต้นละโปสองโปนี่เนาะพอแล้ว เป็นยังไงล่ะต้นนี้ เพิ่งหยอดน้ำกรดแล้วครับ <laughs> โปใหญ่นะครับ บ่แม่นโปน้อย โป 150 ซีซี โอเคครับผม สรุปยอดการขาย นี่เสร็จละ เดี๋ยวจัง เอาแค่นี้เด้อครับผม ฝนตกพร้อม รินพร้อม โทรศัพท์พัง ครับผม